โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Pokemon TCG Pocket กันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็มีลีกข้อมูลอัปเดตมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึง 3 กิจกรรมต่อไปที่กำลังจะเข้าเกม Pokemon TCG Pocket ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ และ 3 กิจกรรมที่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราก็มาไล่ดูทีละกิจกรรมเลยครับ เริ่มจากกิจกรรมแรกนะครับ จะเป็น Black Friday Go Event ครับ ก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับ อีเวนต์สำหรับผู้เล่นสายเติมเงินนะ เพราะมันคืออีเวนต์ลดราคาแพ็คโกของเกมนะครับ หรือว่าแพ็คทองนะ ที่เอาไว้ใช้เปิดซองหรือว่ารี stamina นะครับ โดยระยะเวลาของอีเวนต์เนี่ยมันจะเริ่มในวันที่ 22 นะครับ แล้วก็จะไปจบในวันที่ 2 เดือนธันวานะครับ ก็ 2 ธันวาเนี่ยก็คือวันจันทร์นะครับ อยู่ประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆประมาณ 10 วันเพื่อนๆ ก็เอาเป็นว่ากิจกรรมนี้นะครับ ใครที่อยากจะเปิดซองเพิ่มนะครับ เพื่อนๆก็เตรียมกระเป๋าตังค์ไว้แล้วกัน ถัดมากิจกรรมที่2นะครับจะเป็นกิจกรรมในส่วนของคอยคิงแล้วก็เกียร์ดอนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากนะ รู้แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการ์ด2ใบนี้ครับ จะเป็นคอยคิงแล้วก็เกียร์ดอที่มีอยู่ในเกมนะตอนนี้นะ โดยในเว็บนี้เขาบอกว่ามันอาจจะเป็นกิจกรรมคล้าย Wonder Pick Event ที่เคยมีมาแล้วอย่างของ Lucky กับน้องเนียสนะครับสำหรับ Wonder Pick Event คืออะไรก็จะเป็นอันนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยที่มันจะมีเหมือนร้านค้าแล้วก็จะมีการ์ดที่กำหนดอยู่ในช่วงจำกัดเวลามาปนอยู่ตรงนี้นะ ก็แน่นอนว่ามันจะมีไอคอนตรงนี้นะครับ แต่ว่าไอ้โคยคิงกับเกียร์โดเนี่ยเหมือนมันจะไม่ใช่การ์ดใหม่นะครับ มันอาจจะอยู่ในส่วนของ bonus pick คล้ายๆกับของเนียสกับลักกี้ตรงนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะพอเขาบอกว่าไม่มี promo card พิเศษด้วยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้ ก็จะเป็นอีเวนต์ที่3เพื่อนๆไฟโปเกมอน Mass Outbreak Event นะครับ ซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยตอนนี้มีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วนะ พูดแบบภาษาชาวบ้านก็คืออีเวนต์ Wonder Pick เพิ่ม rate Pick Up การ์ดธาตุไฟนะครับ แต่ว่าเพิ่ม rate Pick Up ธาตุไฟตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่มีการ์ดทุกใบนะ ทีมงานเขาจะมีการ์ดกำหนดมาแล้วนะครับ อยู่ใน line up ว่าจะเป็นโปเกมอนตัวไหนได้บ้างนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าจะมีอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับ โดยกิจกรรมนี้จะไม่มี promo card นะครับหรือว่าการ์ดพิเศษอีกแล้ว แต่ข้อดีของกิจกรรมนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากสำหรับคนที่ยังไม่มี deck ไฟนะครับ เพราะเพื่อนๆจะสามารถจัด deck ไฟสาย budget จากกิจกรรมนี้ได้เลยนะ ก็จะเป็น deck ของหัวหน้ายิมไฟ blaine นะครับ หรือว่าสายตีเร็วนะครับ และการ์ดที่มีระดับสูงสุดในรอบนี้ที่มาก็จะเป็น การ์ด windy EX เพื่อนๆ อยู่แค่ระดับดาวเงิน 4 ดวงเท่านั้นนะครับ ไม่มีระดับดาวทองการ์ดสวยๆเนี่ยคือไม่มีนะ และในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอีเวนต์นี้ก็จะเริ่มวันที่ 22 นะครับ อย่างที่บอกไปทั้ง 3 อีเวนต์ที่ผมพูดในคลิปนี้เนี่ยก็คือเริ่มวันที่ 22 น่าจะเวลาบ่ายโมงบ้านเรานะสำหรับอีเวนต์นี้จะอยู่เพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้น เพราะมันจะอยู่ไปจนถึงวันที่ 28 นะครับ ก็วันที่ 28 เนี่ย ก็คือวันพฤหัสนะ ตรงนี้ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าวัน 29 เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีอีเวนต์ใหม่มาต่ออีกนะครับ ก็สำหรับในส่วนของอีเวนต์ Wonder Pick เพิ่ม rate ธาตุไฟนะครับ มันจะเหมือนกับอีเวนต์ของเนียสกับลักกี้ก่อนหน้านี้เลย มันน่าจะมีร้านค้าประมาณ 2 แบบนะครับ จากที่ผมเข้าใจนะ ก็จะเป็นร้าน Bonus Pick ตรงนี้นะครับ กับร้าน Lucky Pick เป็นร้านที่เราจะต้องใช้ stamina ในการสุ่มนะครับ ไม่ใช่ร้านที่แบบสุ่มได้ฟรีนะ ซึ่งของที่จะอยู่ในร้านค้าของ Lucky เนี่ยจะมี2 option เพื่อนๆ option แรกนะครับก็จะมีเป็น Windy EX แล้วก็จะมี lizardon นะครับ เป็น lizardon ธรรมดานะ ไม่ใช่ lizardon EX นะครับ แล้วก็จะมี Fire อันนี้ก็ Fire ธรรมดาเหมือนกันไม่ใช่ EX นะครับ ลิซาโดแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นคิวคอนนะครับ ส่วน option ที่ 2 ครับ จะมีเป็น Windy EX นะครับ lizardon Fire ส่วนตัวที่ 4 เนี่ยจะเปลี่ยนแล้วครับ จะไม่ใช่ลิซาโดแล้ว จะเป็นแกนลอบแทนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการ์ด trainer supporter หัวหน้ายิมไฟ blaine นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการ์ด key สำคัญของ deck blaine เนี่ย คือมันอยู่ในนี้หมดเลยนะเพื่อนๆ <laughs> อยู่ในนี้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มี deck ไฟเนี่ย ผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยทำมาให้ทุกคนเนี่ยสามารถจัด deck ไฟได้นะครับ เพราะหลังจากกิจกรรมนี้จบนะ กิจกรรมที่มาต่อเนี่ย มันจะเป็นกิจกรรม PVE ที่แจกการ์ด promo คล้ายๆกับกิจกรรมลาปาสที่เพิ่งจบไปนะครับ โดยด่าน PVE ที่มาเนี่ยมันจะเป็นด่านธาตุพืชเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถมาฟาร์มการ์ดโปเกมอนไฟจากกิจกรรมนี้ เพื่อเอาไปใช้ตีในอีเวนต์ PVE ที่จะมาต่อได้เลยนะ ซึ่งการที่ทีมงานเขาจัด รูปแบบอีเวนต์แบบนี้เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะมี deck ที่เอาไปใช้ในอีเวนต์ต่อไปแน่นอนนะครับ แล้วก็ถัดมาในส่วนของร้านค้า Bonus Pick นะครับไอ้ Bonus Pick เนี่ยจะเป็นร้านค้าสุ่มฟรีนะเพื่อนๆ เหมือนอันด้านล่างตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องเสีย cost นะ แน่นอนว่าการที่อยู่ในร้านมันก็จะไม่ดีเท่าที่เราต้องเสีย stamina อยู่แล้วนะ โดยในร้านค้า Bonus Pick นะครับมันจะมี2 option option แรกจะมีเป็น shop ticket นะครับแล้วก็มีนาฬิกาทราย2แบบนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมเลยนะ เหมือนร้านค้าเก่าเลย กับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบสุ่มเพื่อนๆ โดยของที่จะสุ่มนะครับก็จะเป็นการ์ดครับที่จะมาอยู่ใน line up option ที่ 1 นะ ก็จะมีเป็นลิซาโดนะครับคิวคอนหรืออีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเกนลอบกับการ์ด blaine นะครับ ส่วน option ที่ 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสุ่มฟรีเหมือนกัน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีแต่ร่างวิวัฒนาการ แล้วถ้าใครที่ไม่มีร่างแรกนะครับ ก็ต้องมาหวังพึ่ง option 2 ตรงนี้เพื่อนๆ เพราะว่าร่างแรกของโปเกมอนทุกตัวมันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ก็จะมีเป็นฮิโตคังเงะนะครับโลคอน gardy นะครับโพนิต้า แล้วก็จะมีบูมเบอร์นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวชะมดธาตุไฟตัวนี้นะครับฮีทมอร์หรอ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวนี้มันออกเสียงยังไงนะ แต่ว่าเอาเป็นการ์ดใบนี้แล้วกัน ก็พูดง่ายๆคือ option 2มันจะสุ่มการ์ด 6 ใบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นกิจกรรม mission นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมี mission พ่วงมาด้วย ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะ จะมีเป็นนาฬิกาทรายแล้วก็ shop ticket นะครับ ก็สำหรับภารกิจที่ต้องทำมีอะไรบ้างนะครับ จะมีให้เราใช้ Wonder Pick ทั้งหมด 3 ครั้งกับ 5 ครั้งนะครับ อย่างที่ 2 ให้เราสะสมการ์ดธาตุไฟ 5 ใบ 10 ใบ แล้วก็ 15 ใบนะครับ กับสุดท้ายครับ ให้เราสะสมการ์ด Windy EX 1 ใบนะครับ ก็จะสามารถรับของรางวัลด้านหลังตามตารางตรงนี้ได้เลยนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปอัปเดต 3 กิจกรรมที่จะเข้ามาศุกร์นี้เนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆเตรียมตัวรับมือกับกิจกรรมที่จะเข้ามากันได้ถูกนะสำหรับคลิปนี้ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと、悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひら。